มีมติให้คงอัตราค่าจ้างขั้นต่ำไว้ที่วันละ สามร้อย บาท โดยมีการให้เหตุผลนะครับว่าขณะนี้ค่าครองชีพไม่ได้มีการปรับขึ้น ราคาน้ำมันปรับตัวลดลง ขณะที่เงินเฟ้ออยู่ในระดับต่ำ ซึ่งมติของคณะกรรมการค่าจ้างก็มีขึ้นนะครับหลังจากที่มีกระแสข่าวว่าเครือข่ายแรงงาน อาจจะมีการเรียกร้องให้มีการปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำนะครับเป็นวันละ สามร้อยยี่สิบเอ็ด บาท เนื่องจากเป็นห่วงว่าราคาสินค้าจะมีการปรับขึ้นตามการปรับขึ้นเงินเดือนของข้าราชการ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ และมีการปรับขึ้นค่าครองชีพให้กับข้าราชการชั้นผู้น้อย จากเดิมที่มีอัตราเงินเดือนถึง เก้าพัน แล้วก็ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับ โดยที่มติคณะรัฐมนตรีมีไปเมื่อวันอังคารที่ เก้า ธันวาคมที่ผ่านมาครับ ซึ่งเหตุผลแตกต่างแล้วก็มุมมองที่หลากหลายนี้นะครับ เราจะมาวิเคราะห์กันว่าน้ำหนักของฝั่งไหนจะน่าสนใจครับ โดยเราจะไปพูดคุยกับศาสตราพิชาญแล ดิลกวิทยรัตน์ที่ปรึกษาศูนย์พัฒนาแรงงานและการจัดการ คณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอยู่ในสายกับเราแล้ว สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
อาจารย์คะในฐานะที่อาจารย์เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านแรงงานนะคะแล้วก็อยู่ในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาเรื่องแรงงานมานานพอสมควรนะคะอาจารย์ประเมินว่าน้ำหนักของฝั่งไหนระหว่างทางด้านของคณะกรรมการค่าจ้างที่อยากให้คงอัตราขั้นต่ำไว้ที่สามร้อยบาทหรือเครือข่ายแรงงานที่อยากจะขึ้นเป็นสามร้อยยี่สิบเอ็ดบาทเพราะเกรงว่าค่าครองชีพจะเพิ่มสูงขึ้นฝั่งไหนมีน้ำหนักมากกว่ากันในมองของอาจารย์คะ
คือโดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยเวลาที่เราจะ ขึ้นค่าจ้างหรือไม่ขึ้นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันดูจาก สาเหตุหลายประการนะครับ ประการที่หนึ่งที่พูดกันบ่อยก็คือตกลงค่าครองชีพขึ้นหรือไม่นะครับ ประการที่สองก็คือดูจากเรื่องที่ว่ารายได้หรือผลประโยชน์โดยรวมของประเทศมันเพิ่มขึ้นไหมถ้าเพิ่มขึ้นก็ควรจะต้อง ไปเพิ่มให้กับลูกจ้างในฐานะที่ลูกจ้างก็เป็นประชาชนนะครับและประเด็นที่สามก็คือ
ค่ะ
นายจ้าง มีปัญญาจ่ายไหมก็คือกำลังจ่ายของนายจ้างมีไหมนะครับ
อือหือ
ก็คือพูดง่ายๆความจำเป็นของลูกจ้าง นะครับความจำเป็นของนายจ้างแล้วก็ดูภาพรวมของประเทศว่าประเทศมีรายได้เพิ่มขึ้นไหมทีนี้ในกรณีอย่างนี้เนี่ย
ค่ะ
ก็ดูว่า ส่วนมากก็จะอ้างถึงว่า ค่าครองชีพไม่ได้สูงขึ้น
อือหือ
มากเท่าไหร่ดูจากอัตราเงินเฟ้อนะครับ แต่ทีนี้ต้องเข้าใจว่าไอ้ค่าครองชีพเนี่ยมันเป็นค่าครองชีพของคนทั้งประเทศนะฮะไม่ใช่ของคนงานอย่างเดียวนะครับคนกลุ่มอื่นๆนะ
ค่ะ
ข้าวของที่ซื้อเนี่ย อาจจะราคาไม่แพงมาก ไม่ไม่แพงมากจากเดิมนะครับแต่กลุ่มคนที่ซื้อของตามตลาดนะฮะคนที่ไม่มีเครดิตต้อง
ค่ะ
ต้องซื้อเชื่อนะครับคือหมายความว่า เงินสดไม่มีต้องซื้อเชื่อนะฮะ
ค่ะ
หรือซื้อในซื้อในตลาดที่ซื้อข้าวกันทีละทีละลิตรอะไรเงี้ยครับ
อืม
พวกเนี้ยของมันจะขึ้นนะฮะเนื่องจากตัวตัวไม่มีไม่มีเครดิตที่จะซื้อ
เร็วกว่า ค่ะ
ครั้งละเยอะๆนะฮะ
อือหือ
เพราะฉะนั้นเนี่ย รายจ่ายของคนกลุ่มนี้เนี่ยมันไม่ไม่เหมือนกับคนทั้งประเทศ
ค่ะ
ซึ่งเป็นที่มาของไอ้ตัวเลข เงินเฟ้อนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราต้องต้องลงลึกต้องไปศึกษาแต่เฉพาะรายจ่ายของคนที่เป็นผู้ใช้แรงงานที่กินค่าจ้างขั้นต่ำนี่แหละ
อืม
ซึ่งผมเชื่อว่าค่าครองชีพของคนเหล่านี้เนี่ยขึ้นสูงกว่าค่าครองชีพเฉลี่ยของคนทั้งประเทศที่เราเห็นในตัวเลขที่เอามาอ้างกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
อันนั้น เอาง่ายๆว่าตั้งแต่ตั้งแต่ที่เราขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำจนถึงขณะนี้เนี่ยนะฮะตั้งแต่เดือนเมษาปีห้าหกเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ถึงขณะนี้ใครสามารถที่จะบอกได้มั่งว่าถ้าไปตลาดแล้วคุณยังคงซื้อผักในราคาเดิมซื้อหมูในราคาเดิมซื้อข้าวซื้อของในราคาเดิม
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าคุณซื้อสิ่งเหล่านี้ด้วยเงินที่เพิ่มมากขึ้น มันก็แปลว่าไอ้เงินสามร้อยบาทที่คุณมีอยู่นั้นซื้อของได้น้อยลง
ค่ะ
นะครับจะเรียกว่าอัตราเงินเฟ้อหรือไม่ก็ตามแต่ค่าครองชีพมันสูงขึ้นแน่ๆอ่า
อืม อำนาจซื้อลดลง แสดงว่าจะให้น้ำหนักกับฝั่ง
ถ้าพูดกันภาษาเศรษฐศาสตร์ก็บอกอำนาจซื้อลดลงนะฮะ
ใช่ค่ะ อาจารย์ให้น้ำหนักกับฝั่งแรงงานมากกว่าหรือเปล่าคะถ้าแบบนี้
ผมคิดว่าจะต้องดูอย่างนี้คือต้องดูว่าจริงๆแล้วในเมื่อตัวเลขที่มาอ้างเนี่ยมันไม่น่าจะเป็นจริงสำหรับเฉพาะกลุ่มผู้ใช้แรงงานก็ต้องไปดูตัวเลขที่ที่เป็นรายจ่ายของผู้ใช้แรงงานโดยตรงซึ่งผมเชื่อว่าเพิ่มขึ้น อันนั้นอันหนึ่งอันที่สองก็คือว่าอย่างที่บอกว่าเงินเดือนค่าการขึ้นเนี่ยรับรองว่าราคาสินค้าเพิ่มขึ้นอันนี้ไม่เคยที่จะไม่จริงนะครับ
ค่ะ
แต่ทั้งทั้งที่จริงๆแล้วค่าเงินเดือนของ ทางด้านราชการไม่เกี่ยวกับต้นทุนค่าใช้จ่ายของนายจ้างแต่ประการใดแต่ความที่ตลาดเรามันเป็นตลาดผูกขาดเพราะฉะนั้นเมื่อมี รายได้ของผู้ซื้อเพิ่มขึ้นปั๊บเนี่ยผู้ขายก็จะพยายามขึ้นราคาเพราะคิดว่าผู้ซื้อยังไงก็มีปัญญาซื้อ
ค่ะ อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นพอจ่ายให้พอพอขึ้นราคาเอากับ พวกข้าราชการพับเนี่ยนะฮะลูกจ้างเอกชนก็โดนไปด้วยเพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะ
ครับ
ก็ต้องต้องหาทางชดเชยกัน
ครับ
ถ้าค่าเงินเดือนไม่ขึ้นนะฮะก็ต้องไปชดเชยกันในเรื่องสวัสดิการในเรื่องอะไรเพื่อลดหรือทุเลาความเดือดร้อนของเขาอ่ะต้องหาทางทาง
ค่ะ อืม
ครับ
แก้ไขนะครับ
ครับอาจารย์ครับถ้าเกิดค่าครองชีพมีแนวโน้มขึ้นอย่างที่อาจารย์ว่านะครับจะมีโอกาสไหมครับที่ทางคณะกรรมการจะมีการปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำก่อนสิ้นปีห้าแปดครับ
อ๋ออันนี้เป็นไปได้ครับเพราะว่าเราเคยมีมาหลายครั้งนะครับที่มีการขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำมากกว่าหนึ่งครั้งต่อปี นะครับ
อืม
คือถ้าหากว่ามันเดือดร้อนกันจริงๆเนี่ย ก็ไม่ได้มีใครกำหนดว่าค่าครองชีพจะ โทษค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ย
ค่าจ้าง ค่ะ
มันขึ้นกี่ครั้งต่อปีหรือกี่ปีครั้งนะครับ
อือฮึ อืม
มันมันปรับได้ทุกครั้งที่มีความเดือดร้อนหรือว่ามีความรุนแรงของปัญหา
ค่ะ
มันปรับได้ครับ
ค่ะ ถ้าไม่ปรับค่าจ้างเป็นตัวเงินเพิ่มแนวทางที่จะช่วยลดค่าครองชีพให้กับแรงงานนะคะ ในกรณีที่ณขณะนี้คงต้องคงไว้ สามร้อย บาทแล้ว อาจารย์ประเมินไว้ยังไงบ้างคะ
คือคือบริษัทที่เป็นนายจ้างก็อาจจะต้องทุเลาความเดือดร้อนด้วยการที่อาศัยเครดิตอาศัยกำลังซื้อที่สามารถซื้ออะไรได้ครั้งละมากๆเนี่ย
ค่ะ
ก็ไปซื้อข้าวซื้อของที่จำเป็นต่อการครองชีพของลูกจ้าง
อืม
ในราคาถูกใช่ไหมครับแล้วก็แล้วก็มาขายในราคาต้นทุนให้ลูกจ้างนี่ก็จะเป็นการทุเลาอย่างหนึ่งแต่ว่าทั้งนั้นทั้งนี้รัฐบาลเองก็คงต้องสนับสนุนนะครับให้นายจ้างทำอย่างนี้ด้วยเพื่อจะทุเลาปัญหาของรัฐบาลนั่นแหละครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าถ้ามันมีความ <coughs> มันมีความ ตึงเครียดมีความรุนแรงของปัญหา มันก็หนีไม่พ้นที่ว่าคนเหล่านี้ ก็คงจะต้องวิ่งมารัฐบาล
ใช่ค่ะ
นะ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะอาจารย์คะ
ครับครับครับ
สวัสดีค่ะ
ครับก็เป็นมุมมองของอาจารย์แลจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับที่
ดีครับ